เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสวยบรรยากาศดีพื้นที่กว้างน้ำไฟสะดวก เนื้อที่ สาม งานกับอีก สิบสี่ ตารางวานะครับ พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตรครับ เฉพาะในตัวบ้านครับ ติดถนนคอนกรีตสาธารณะอยู่ในหมู่บ้านน้ำไฟสะดวกครับ ภายในใช้วัสดุอย่างดีนะครับกระเบื้องอย่างดีเลย สวยๆครับ พร้อมอยู่ สนใจไปดูสถานที่จริงก่อนได้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มาชี้เป้าเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ แปลงนี้อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ห่างจากถนนมาลัยแมนเข้าไปประมาณ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นครับ ห่างจากทางเข้าวัดหนองงูเหลือมแค่ สอง กิโล ถนนเป็นซอยตันนะครับ รถไม่พลุกพล่านไม่แออัดไม่วุ่นวายครับ ห้องครัวด้านหลังเจ้าของต่อเติมให้ใหม่ครับ แต่ยังไม่เสร็จดีนะครับ ก็ไปรีโนเวทเป็นแบบฉบับของตัวเองกันได้เลย มีแถมแอร์ให้หนึ่งเครื่องครับ ในราคาเพียง สองแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ อยู่ในอำเภอเมืองนครปฐมครับ ราคานี้พื้นที่กว้างๆอย่างคุ้มๆครับ สามงาน สิบสี่ ตารางวา ทำเลในเมืองครับ ไม่ไกลแหล่งความเจริญ มีพื้นที่เหลือทำประโยชน์อีกเยอะนะครับ รอบบ้านนะครับ กว้างมาก สามงานกว่าครับ ปลูกสวนปลูกต้นไม้ได้สบาย เงียบสงบไม่แออัดไม่วุ่นวาย แต่ไม่ไกลตัวเมือง สนใจติดต่อเจ้าของได้นะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ